ปอนรีวิวสวัสดีครับ วันนี้ปอนมาจะมารีวิวนะครับ นี่ครับ เสาตะเกียง Coleman Lantern Stand 4นะฮะ แกะกล่องเลยครับข้างในมีอะไร พอแกะกล่องมาข้างในก็จะมีถุง รุ่นนี้เป็นสีแดงนะครับ สีแดง Coleman เป็นเสาตะเกียง ขนาดถุง เดี๋ยวจะวัดให้ดูครับตลับเมตร ขนาดถุงก็ประมาณ90เซนครับผม แล้วก็ความโตเส้นผ่าศูนย์กลาง11ประมาณ11เซนครับ มาดูข้างในครับว่าข้างในมีอะไรดีกว่า Coleman Lantern Stand 4เสาตะเกียง พอแกะเข้ามาก็จะเป็น ในถุงนะครับซองของมันแล้วก็จะมีถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็จะพบกับ ตัว เสาตะเกียงนะครับ ที่ตั้งตะเกียง แล้วในถุงนี้ก็จะมี สมอบกครับเอาไว้สำหรับ ยึด ที่ นี่ฮะขาของมันจะมีรูเชือกให้อยู่3ชิ้นครับ นี่เป็น3ชิ้นค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นอลูมิเนียมน้ำหนักไม่มากครับเบา เสาตะเกียงตัวนี้ ชั่งน้ำหนักดูแล้วตามสเปคก็น่าจะประมาณ 1.4 กิโลครับ ฮะ เวลากางออกมาครับจะเป็นฐาน นี่ฮะ นี่ครับ จะไม่เหมือนรุ่นก่อนๆรุ่นนี้จะเป็นฐานแบบเรียบ เหมือนกับออกแบบมา ถ้าตั้งกับพื้นแล้วจะมั่นคงแข็งแรงกว่าเดิมแล้วก็ยึดด้วยสมอบกกันลมแรงได้ดีกว่าเดิม แล้วเดินผ่านเข้าใกล้กับเสาตะเกียงได้มากกว่าเดิมครับไม่สะดุดง่ายๆเพราะว่ามันจะเรียบไปกับพื้น กว่ารุ่นเดิมเท่านั้นครับ เดี๋ยว มากางให้ดูครับว่า กางได้สูงสุดยาวมันสูงได้แค่ไหน นี่ครับ เสาตะเกียงเวลากางนะครับ ก็ นี่ฮะ มันก็จะมี ตัว ล็อกตัวนี้ฮะกดเบาๆ แล้วก็ดึงออกมาเลยครับ นี่ฮะกลาง ขนาดกลางนะครับ ขนาดฐานที่วางกลางไปแล้วถ้าวัด เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ90เซน ตอนนั้นครับ เดี๋ยวมากาง ต่อไปครับว่ามันจะได้สูงแค่ไหน อันนี้ชั้นแรก นะฮะ1ชั้น 2 ชั้น 3 4 5 6 อันนี้ 6 แล้วก็ยืดตัวนี้ออกมาครับ เนี่ยเอาไว้แขวนตะเกียงได้ บีบ อันนี้คือสูงสุด นะฮะ อยากจะรู้กันว่าได้กี่เมตรเดี๋ยวจะวัดให้ดูครับ2 เมตร 23 เซนครับ ตรงนี้ได้2 เมตร 23 เซน แต่จริงแล้วถ้าใช้การจริงไม่มีใครเอาตะเกียงไปแขวนได้สูงขนาดนั้นหรอกครับมันสูงเกินไป เดี๋ยว ลดขนาดดีกว่าครับลงมาบีบกด แค่นี้พอครับ นี่ครับเสาตะเกียง Coleman ครับเดี๋ยวลองเอาตะเกียงแขวนดูนะครับ นี่ครับตะเกียง ใส่ไปเลยครับ จะเป็นตะเกียง LED ก็ได้นะครับ สามารถแขวนได้เหมือนกัน ครับเดี๋ยวมาดูตอนจัดเก็บกันนะครับ ก็คือตัวนี้ ก็ดึงขึ้นไปอย่างนี้ครับแล้วก็ กดลงมาเลยครับนี่ฮะ แล้วเวลาจะเก็บ กดตัวเสาตะเกียง ก็ บีบตรงนี้ฮะแรงตรงแรงๆครับบีบแล้วก็หดลงมา นี่ครับแล้วตรงนี้ด้วยครับบีบ แล้วก็เวลาดึงขึ้นมาตรงนี้บีบตรงนี้หน่อยนึง นี่ครับ นี่ครับเก็บได้แล้วครับ เสาตะเกียง Coleman 4 อันนี้เวอร์ชัน4แล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ